สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะหุยวันคริสต์มาสก็เพิ่งผ่านมานะคะ ทุกคนค่ะ วันนี้นะคะก็กลับมาอยู่กับโอporcony คนเดิมนะคะ แล้วก็เกม Yandere Demo นะคะ แล้วก็สำหรับคอนเทนต์ในวันนี้นะคะ ก็บอกเลยว่าค่อนข้างพิเศษนะคะ เพราะว่าเราจะมาเล่นถึงสองคอนเทนต์นะคะ ในคลิปเดียวกันเลยเนาะ เพราะว่าช่วงนี้นะคะก็มีคอมเมนต์เนี่ยจากน้องๆนะคะหลายคนมากๆเลยนะคะ โอ้โห คือแบบปอเนี่ยทำไม่ทันจริงๆนะคะ ปกติแล้วเนี่ยคลิปหนึ่งนะคะจะต้องต่อหนึ่งคอนเทนต์ใช่ไหม แต่ว่าเดี๋ยวคลิปนี้นะคะ เราจะคัดเลือกมาทั้งสองคนเลยนะคะ ป้าค่ะสำหรับคอนเทนต์แรกนะคะ คือจากน้องคนนี้เลยนะคะ เขาบอกว่าพี่คะมันจะมีวิธีนะคะกำจัดรุ่นพี่อยู่นะคะ โดยการที่เรานะคะจะต้องทำให้รุ่นพี่นะคะเกลียดเราก่อนนะคะ ตัวเราเนี่ยถึงจะมีโหมดที่คลั่งนะคะ ซึ่งอันนี้นะคะปอก็พอเข้าใจแล้วก็เคยทำไปแล้วเนาะ เผื่อว่าบางคนนะคะยังไม่เคยเห็นนะคะว่าอายาโนะนะคะก็มีโหมดที่น่ากลัวเหมือนกันนะคะ และรุ่นพี่ก็สามารถนะคะโดนอายาโนะนะคะกำจัดได้นะคะ โอเคค่ะ เราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะจ๊ะ สวัสดีค่ะรุ่นพี่ จะบอกว่าวิธีนี้นะคะก็ค่อนข้างง่ายมากๆเลยนะคะ เผื่อว่าใครเนี่ยยังไม่ทราบนะคะ ให้เรานะคะเข้าไปยืนอยู่ใกล้ๆรุ่นพี่เลยนะคะแล้วก็ทำการหัวเราะแบบนี้ได้เลยค่ะ เฮ้ย
What the hell is wrong with you?
เฮ้ย
Get away from me!
อย่ามาใกล้ฉันนะนางโรคจิต
No,
No
wait.
ไม่นะคะ เออ
He knows the truth about me.
เออ เอาสิ รุ่นพี่นะคะ คงอยากจะเห็นเราเนี่ยคลั่งสินะคะ ก็ให้เรานะคะเลือกไปที่อันสุดท้ายได้เลยนะคะ แล้วก็ให้เราเนี่ยกดเรื่อยๆเลยค่ะ มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะคะ ฮือฮือต่อจากนี้ฉันจะไม่ทนอีกแล้ว ฮือสายตาของอายาโนะนะคะ ก็ได้เปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลยล่ะค่ะ สวัสดี
With you?
รุ่นพี่
Crazy or something?
ตอนนี้นะคะ อายาโนะเนี่ยกลายเป็นคนที่บ้าคลั่งแล้วนะคะ เอ่อ ตอนนี้เราจะต้องไปทำการนะคะ หยิบมีดค่ะทุกคน อืม เอาล่ะ ฉันเจอมีดแล้ว และทีนี้นะคะ
Leave me alone.
เราก็กลับไปหารุ่นพี่ได้เลยนะคะทุกคน
Don't hurt me.
อย่ามาใกล้ฉันนะ เพราะว่าถ้าเราเนี่ยไปใกล้ใครนะคะ ตัวของอายาโนะนะคะก็จะทำการสังหารทันทีเลยนะคะ ได้เวลาแล้วล่ะค่ะ ที่รุ่นพี่จะต้องตุยนะคะ
If I can't have you,
โอ้ ย เออ
no one can.
นายคิดเหรอว่านายจะไม่โดนฉันกำจัดน่ะ เฮ้ย แต่ว่าฉากสุดท้ายนะคะก็จะค่อนข้างน่ากลัวนะคะ เพราะว่าท้ายที่สุดแล้วนะคะ อายาโนะเนี่ยก็ต้องฆ่าตัวตายอยู่ดีนะคะ อันนี้ก็ให้เราเนี่ยกดไปที่ตัวอะไรก็ได้ค่ะ อย่านะอายาโนะ หยุดนะ อย่าทำแบบนี้เลย หยุด เออและเราก็รีเกมนะคะ เพราะว่าฉากเมื่อกี้นี้นะคะ มันก็จบแบบนั้นนั่นแหละค่ะ ก็คือท้ายที่สุดแล้วนะคะ อายาโนะก็ตุยไปตามรุ่นพี่นะคะ ทุกคน คือมันเป็นอะไรที่แบบว่าค่อนข้างน่าหดหู่นะ จริงๆแล้วนะคะ เราสามารถใช้จังหวะเมื่อกี้นี้นะคะ สังหารคนทั้งโรงเรียนได้เช่นกันนะคะ แต่ว่าก็จะสยดสยองนิดนึงนะคะเออ เอาละค่ะ เดี๋ยวปอจะพาเพื่อนๆนะคะ มาดูคอนเทนต์ที่สองกันนะคะ ที่ปอเนี่ยได้คัดเลือกมาแล้วนะคะ ก็คือจากน้องคนนี้เลยนะคะ คือเท่าที่ปออ่านมานะคะ คือน้องเนี่ยอยากจะให้ปอนะคะ แกล้งรุ่นพี่ค่ะ วิธีในการแกล้งนะคะ ก็ให้เราเนี่ยเอาเอิ่มคราบเลือดนะคะ ไปเททิ้งไว้นะคะ แล้วก็รอให้จังหวะรุ่นพี่เนี่ยเดินมาเห็นนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ รุ่นพี่ก็จะวิ่งไปฟ้องคุณครูนะคะ แต่ว่าให้เราเนี่ยรอจังหวะตอนที่รุ่นพี่นะคะกำลังวิ่งไปฟ้องคุณครูใช่ไหมให้เราเนี่ยรีบเช็ดคราบเลือดออกนะคะ และหลังจากนั้นนะคะ รุ่นพี่ก็จะวิ่งมาพร้อมกับคุณครูนะคะ และรุ่นพี่นะคะก็จะโดนคุณครูเนี่ยดุนะคะ ว่าเฮ้ยไหนล่ะ คุณครูเนี่ยไม่เห็นรอยเลือดเลยนะ อะไรประมาณนี้นะคะ งั้นเดี๋ยวปอจะมาลองทำให้เพื่อนๆนะคะ ดูแล้วกันนะคะ มาแต่ก่อนอื่นนะคะ เราขอขึ้นไปเข้าชมรมวาดรูปก่อนแล้วกันนะคะ เพราะว่ามันค่อนข้างง่ายต่อการที่เราเนี่ยไม่ต้องไปอาบน้ำนะคะ ทุกคนไปจ้า มาดูกันนะคะว่าวันนี้เนี่ยอายาโนะนะคะจะแกล้งรุ่นพี่นะคะสำเร็จหรือเปล่านะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยไม่เข้าใจใช่ไหมงั้นก็มาดูพร้อมๆกันเลยแล้วกันเนาะสวัสดีค่ะฉันขอมาอยู่ในชมรมนี้ด้วยคนนะคะ เรียบร้อยค่ะทุกคน ไปเร็ว เปลี่ยนเสื้อผ้ากันดีกว่า อุ้ย เป็นไง โหย ไม่ได้เห็นลุคนี้นะคะ นานมากๆแล้วนะ สิ่งที่เราจะต้องเตรียมนะคะก็คือไม้ถูพื้นค่ะ โอ้ย ให้ตายเถอะ แล้วคือดิฉันนะคะ จะต้องเดินถือไม้แบบนี้นะคะ ไปทั่วโรงเรียนเลยเหรอเนี่ย โอ้ย คนอื่นเนี่ยคงจะสงสัยเราน่าดูเลยนะคะว่าอายาโนะนะคะ ขยันเหรอเนี่ย นี่นาย นายตามฉันมาหน่อยได้ไหม อ่า ดีมาก ตอนนี้นะคะเราก็ได้เหยื่อมาแล้วนะ แต่ว่ามันก็ค่อนข้างใช้เวลาเลยอะ คือกว่ารุ่นพี่นะคะ จะเดินมาถึงนะคะเพื่อนๆ งั้นเดี๋ยวเราจะให้ผู้ชายคนนี้นะคะ ตามมาตรงไหนดีวะ เอาเป็นข้างในห้องนี้แล้วกันนะคะ มานี่เร็วมานี่ ตามมาเร็วๆสิ แล้วก็เออลงมือได้เลยค่ะทุกคน โอ้ my god ปอคิดว่าเราน่าจะต้องอาศัยจังหวะนี้นะคะ เออ โอเค ทางสะดวกค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาศพนะคะ วางไว้บริเวณแถวๆนี้แล้วกันนะคะ ให้เลือดมันไหลเนาะ เอิมประมาณสักสองจุดดีไหม สองจุดหรอ เฮ้ย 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 ตื่นเต้นว่ะ คิดว่าเขาน่าจะเดินมาตรงนี้หรือว่าตรงนี้วะ เอาเป็นตรงนี้ด้วยแล้วกันนะคะปึ๊บ อ่า โอเคครับผม เราได้ทิ้งคราบเลือดนะคะไว้แล้วนะคะ ตอนนี้เราก็ได้แต่รอให้รุ่นพี่นะคะ เป็นคนเดินผ่านมานะคะเพื่อน มีใครอยู่ไหมนะ โอ้โห ตอนนี้คือปอเสียวว่าไอคนที่มันเดินแจกขนมเนี่ย มันจะเดินมาทางนี้หรือเปล่านะ ต้องมารอลุ้นกันนะคะ นี่นาย นายกำลังจะเดินไปไหนอะ โอเค ดีมาก อย่ามาทางนี้นะ ตอนนี้นะคะทุกคน รุ่นพี่นะคะกำลังเดินผ่านมาทางนี้แล้วนะคะ โอ้ มาดูกันว่ามันจะได้ผลหรือเปล่านะ แต่ว่ารุ่นพี่อ่ะ เดินมากับสภานักเรียนน่ะ อย่าไป ไม่ให้ไปนะ เอ้ย เราต้องขัดขวาง ไม่ให้พวกเขานะคะ เดินมาทางเดียวกัน แต่ว่ามันทำไม่ได้ปะ เฮ้ย นี่ไง รุ่นพี่เจอคราบเลือดแล้ว แล้วเขาก็กำลังเดินมาค่ะทุกคน แต่ว่ารุ่นพี่เนี่ยเห็นก่อนนะคะ เอาล่ะ เฮ้ย นี่มัน อ๋อ นี่ไง เขากำลังเดินไปฟ้องคุณครูนะคะ เฮ้ย เช็ดก่อน เช็ดก่อน อือ ตอนนี้คือเราเนี่ย ว้าย
Can't let this happen.
ฮะ อะไร
Sorry.
โอ้ย เดี๋ยวนะ เห็นได้ไงอะ What คือเมื่อกี้นี้นะคะ นางเนี่ยกำลังเดินหันหลังให้เรานะ แต่ว่านางเห็นเราเฉยเลย หุยพลาด
Come on, man.
มาค่ะ ปอก็ไปทำมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ไม่รู้ว่ารอบนี้นะคะ เราจะโดนอีกหรือเปล่านะคะเพื่อนๆ คือมันมีมารผจญค่ะ ก็คือสภานักเรียนนะคะ ที่ทำให้เราเนี่ยโดนจับได้อะแต่ว่าที่แน่ๆนะคะ คือรุ่นพี่เนี่ยได้ผลนะคะ ทุกคนเราจะทำยังไงดีคะ ไม่ให้สภานักเรียนเนี่ยเดินแบบว่าตามรุ่นพี่มานะคะ มันพอจะมีวิธีไหมนะ ปอว่านะ ปอต้องถ่วงสภานักเรียนว่ะ เน่ ช่วยไปไกลๆได้ไหมเฮ้ย อะไร เฮ้ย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 นี่ ดูเหมือนว่าเธอเนี่ยนะ จะชอบกล้องนะยะหล่อน ทำไมเธอจะต้องเดินตามรุ่นพี่ไปด้วยฮะ หรือว่าเธอเนี่ยนะ มีใจหรือเปล่าเนี่ย ไม่ให้ไป ปอคิดว่านะคะ เราน่าจะพอทิ้งช่วงเนี่ย ค่อนข้างพอแล้วมั้งทุกคน เออโอเคครับผม แล้วไอ้ผู้ชายคนนี้ล่ะ นี่จะไปไหนจ๊ะ รุ่นพี่กับสภานักเรียนนะคะ ก็เว้นระยะค่อนข้างห่างเลยนะ โอเค หวังว่ารอบนี้นะคะ เราจะทำสำเร็จนะคะเฮ้ยรุ่นพี่จงเห็น จงเห็นก่อน เร็ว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 โอเคครับผม แล้วก็เดี๋ยวปอจะมาถ่วงสภานักเรียนต่อนะคะ นี่จะไปไหนจ๊ะ ไม่ให้ไปนะจ๊ะ โอเค ตอนนี้รุ่นพี่เจอรอยเลือดหรือยัง ว้ายไม่ได้ ต้องถ่วงก่อน ถ่วงไว้ ถ่วงไว้ ตอนนี้นะคะ เราจะต้องรีบถู ถูรอยเลือดค่ะ ถู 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 โอเค เราทำสำเร็จแล้วทุกคน โอ้ my god ดูเหมือนว่าตอนนี้นะคะ รุ่นพี่เนี่ยกำลังจะตามคุณครูนะคะ ให้มาดูรอยเลือดค่ะ โอ้ my god อยากรู้จังเลยว่ารุ่นพี่นะคะ จะทำยังไงนะคะ เมื่อโดนคุณครูเนี่ยดุนะคะ รอค่ะ รอ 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 มาหรือยังนะ ไม่เห็นจะมีใครเดินมาเลยนะเนี่ย หรือว่ารุ่นพี่กลับบ้านวะ เฮ้ย นี่ไง รุ่นพี่เดินมาพร้อมกับคุณครูค่ะ ไหนรอยเลือดคะ โดนดุแน่ๆแหละ
So, was this just a prank?
นี่แน่
I don't think it's very funny.
<laughs>
Don't waste my time like this again.
ทุกคน รุ่นพี่โดนดุนะคะ เป็นยังไงจ๊ะ ข้อหาโกหกคุณครูนะคะ เดี๋ยวคือตอนนี้นะคะเราทำให้รุ่นพี่นะคะกลายเป็นคนที่โดนดุนะคะน่าสงสารจริงๆเลยนะคะเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะรุ่นพี่เฮ้อโดนซะบ้างนะคะ เนี่ยยังมาทำยืนกงยืนเก๊กอยู่นะคะเนี่ยทุกคนจะว่าไปแล้วก็เป็นอีกคอนเทนต์หนึ่งนะคะที่ตลกดีนะคะเพราะว่าเราเนี่ยไม่ค่อยได้เห็นนะคะว่ารุ่นพี่เนี่ยจะเดินสภาพแบบนี้บ่อยๆนะคะเอาจริงๆนะเป็นครั้งแรกเลยนะคะที่รุ่นพี่นะคะโดนอายาโนะเนี่ยแกล้งค่ะ <laughs> สมน้ำหน้ากะลาหัวเจาะนี่คือผลของการที่รุ่นพี่นะคะไม่ยอมเลือกฉันยังไงล่ะคะก็เลยโดนแกล้งแบบนี้นะคะสมน้ำหน้าฮึส่วนคลิปหน้านะคะอยากให้ปอเนี่ยมาทำอะไรอีกก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะขอเป็นคอนเทนต์ที่แบบว่าแปลกๆใหม่ๆแล้วก็สามารถทำได้จริงๆนะคะแล้วเดี๋ยวปอเนี่ยจะมาทำให้ดูนะคะอุ้ยดูสิ ช่างน่าสงสารจริงๆเลยนะคะเนี่ยซึมเศร้าเชียวนะคะรุ่นพี่สมน้ำหน้านะคะยังไงนะคะวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามปอไว้ด้วยนะคะและก็ที่สำคัญนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะบ๊ายบายจ้าทุกคนค่ะอุ้ยวันนี้คือแบบว่าสะใจจังเลยอะ ดูคลิปปอจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน